สวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้เรามาอยู่ที่อำเภอแวงนะครับจังหวัดนราธิวาสเมื่อกี้อยู่กัวลบอันนี้มีอยู่แวงอันนี้เรามาเปิดสาขาของพักเป็นธรรมในจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือปาตานีของเราคราวนี้เราเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนสาขาของเราจากที่เคยอยู่ยะลาตอนนี้มาอยู่นราธิวาสเพื่อเตรียมความพร้อมในการสู้ศึกเลือกตั้งถึงแม้ว่าเลือกตั้งเพิ่งจบจบสิ้นไปแต่เราเตรียมเลแตอนนี้เป็นต้นไปนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศกับบรรยากาศดูครับการยกมือเรียบร้อยแล้วการยกมือการยกมือการเลือกคณะกรรมการ ของสาขาของเราการการยกมือเลือกนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นตามกฎของกฎหมายของกกตคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับว่าจําเป็นต้องมีการยกมือเลือกกรรมการของสาขานะครับถ่ายรูปไว้ มระเหรน่ไน <ort>. uh, <fig ur ary> ีหมอ่ะอห็นไรตัอะะผเคผู้หญิงยกมือกันหมดเลยผู้ชายไม่ยกกันเลยได้ครับได้ครับนี่ับ แนวแนวตั้งแนวตั้งอีกหนึง่งมากิจกรรมอะไรเปิดสาขาเนี่ยร<อ>ค,ครับค,ครับค,ครับ <c oughs> Ayah-ayah dengan mama ada main kek tanya tiga kali dah main kek Tak ada belakang dah. Dah, dah, dah. Berarti lepas pada ni, baru ni kita tak ada pada ada lawe baru. Tak ada sudah lagi. Dah ni kita ada dah wakil kita sorry lah main kek Nampak dah dah dalam terotak apa yang lawe ke apa tu dah. Jadi lepas pada ni, orang kita pilih kita tunang apa tak kenal je. Waktu tu, tengkali lepas pada yang pilih

kamu tak nak bukit kulit tu, boleh hancur lah. Dan lain-lain lagi, waktu <tuk> sangat, kamu kepala hantar no, anda tu lah, batang apa tu, yang ada banyak lah ni. Kawasan masing-masing tu, mengikut benar masing-masing. Jadi lepas pada ni, kalau tak tahu mengadu mana pun, lepas pada ni kita pun ada lah benda mengadu yang mungkin <tuk> lagi tu. <tuk penyakit> nah, <tuk penyakit> kalau tak tahu, tak boleh hati sampai benda <kena> tu, <penyakit> mungkin dia senyapu di rumah ni. Apa ada dari semua dah, ada masalah harga apa tu, kena air dengan, kena kena kajian lepas pada ni. Dan kita rasa buat <t writers beeping> kita buka di kawasan kita kawasan ni Ausri di Nazong Kita akan buka luar lagi tanpa tu kawasan ni Video berkena air dengan hak Dayu uh, web berkena air dengan hak Ambil komun pihak tadi, kita cek dalam kapal dapur, kita boleh pakai macam terpeng. Jadi saya kecek tak penuh lagi Kena dia kecek diri Dia kena air dengan hal Kalau misalnya ada soalan pun Mereka tak apa Kena tanya dia betul, -betul lalu hmm. Kalau ada ke apa <tuk> Milih jika boleh dah Saya lah. tak boleh lagi ha. lah Tak apa buat cara boleh dah Tapi tak <tuk> tahu Kita mana nak jualan bila tu lah kan. ha. Ni uruh harga Kena air dengan hal politik buat kita Jadi nak tahu kata parti pentam kita duk belah mana nya kena tanya sebab parti pentam undur main jadi tak tak jadi fail kan lagi tapi duk undur mari sebab pihak kerajaan eh, duk pakat lagi dengan bayu tu ramai duk tak, tak tak siap lagi nak ke lagi kan ha, lepas hari ni serah kecek dengan diri kan? kalau misalnya tak boleh bahasa sia kan? tak apa nak tahan bahasa naju lagi kan ha, ya jadi terima kasih kalau ada gapo pun boleh ya, insyaallah kan? ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh กำนาวีแสงแม่มาพบปะพูดคุยกับพวกเราครับเชิญพี่นนท์ครับขอบคุณครับครับสลามครับสลามครับขอความสันติจงประสบแด่ทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครั้งหนึ่งสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะวันนี้ทุกครั้งเวลามาที่แหวงมาเจอคุณแม่นะฮะเจอคุณพ่อนะครับแล้วเจอนินนี่เดเดกะกะมะมะแบรบเนี่ยรู้สึกอบอุ่น ทุกครั้งที่มาเอาคุณพ่อครับสวัสดีครับครับก็มาทุกครั้งอบุนทุกครั้งมาที่แวงนะครับแต่ครั้งนี้ก็มาอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้มาในอีกนามหนึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยเวลาเราเปิดสาขาเราเปิดสํานักงานที่นี่ก็เป็นสานักงานในการประสานงานของทางจังหวัดนราชิวาสแต่ครั้งนี้จะเป็นสาขาสาขาของพักเป็นธรรมของเราเนี่ยครั้งนี้ที่จะเห็นนะครับว่าการเปิดสาขาที่ทาไมเรามาเปิดสาขาตอนนี้การเลือกตั้งเพิ่งเลือกตั้งเสร็จไปรัฐบาลยังไม่มีเลย แต่ทาไมพรรคเป็นธรรมเราถึงรีบในการจัดตั้งสาขาเพราะว่าการจัดตั้งสาขาของเราเนี่ยจะทําให้แสดงความพร้อมว่าเราเนี่พร้อมที่จะสู้ศึกเลือกตั้งถึงแม้ว่าเลือกตั้งเสร็จแล้วรัฐบาลก็ไม่มีไม่แน่ใจตอนนี้เป็นสสไปแล้วไม่ว่าจะเป็นสสนี่จะไปอยู่ฝ่ายคา้านหรือฝ่ายรัฐบาลไม่เป็นไรคือผมก็แสดงทางพรรคเป็นธรรมเราแสดงจุดยืนของเราชัดเจนเรียบร้อยแล้วว่าเราจะยืนอยู่บนุดมการของประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นเนี่ยครับผมก็จะเป็นหนึ่งเสียงใน500เสียงที่จะทาให้ทุกท่านเห็นว่า การเมืองนี้เป็นการเมืองของประชาชนจริงๆจะไม่ทําให้พี่น้องประชาชนผิดหวังจะทําให้เห็นว่าพักเป็นธรรมเรายึดมั่นในอุดมการณ์นะครับก็คงเห็นนะครับในหลายๆช่องทางทิกตอ,อกบา้างต่างๆนานาบ้างโซเชียลบ้าง Facebook บ,บ้างในทีวีบ้างนะครับคงจะเห็นว่าผมทําไมดื้อขนาดนี้เนาะดื้อเหลือเกินชอบดื้อว่าไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแต่จะยืนอยู่ข้างประชาชนและจะยืนอยู่ข้างอุดมการของประชาธิปไตยจะทําให้เห็นจริงๆและจะทําต่อไปเรื่อยๆวันนี้ก็เป็นการจัดตั้งสาขาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีคณะกรรมการออกมาเรียบร้อยแล้วก็ะจะเป็นขอแสดงความยินดีต่อคณะกรรมการทุกท่านที่จะมารันสาขาของเราที่นี่พรรคเป็นธรรมเราจะเริ่มขยายไปเรื่อยๆเคยบอกไว้ครับเมื่อเลือกตั้งครัร้งที่แล้วที่บอกว่าพรรคเป็นธรรมเราจะเป็นพรรคถึงแม้ว่าจะเป็นพรรคเล็กในประเทศไทยแต่เราจะเป็นพรรคการเมืองที่ยิ่งใหญ่ในพื้นที่ป่าตานีก็จะ<ร>ยังยืนยันคำนี้อ <colour> <ห>ยู่และจะทําให้เห็นจริงๆว่าเราจะเป็นพรรคที่ยิ่งใหญ่ในพื้นที่ปาตานีเราได้จุดมุดหมายของเราเรียบร้อยแล้วในพื้นที่ปาตานีตรงนี้แล้วเราจะทําจริงๆ เรื่องสันติภาพก็เป็นสันติภาพที่กินได้สันติภาพที่ยั่งยืนที่เราจะทําเราจะผลักดันในฝ่ายนิติบัญญัติให้ได้ถึงแม้จะเป็นเสียงเดียวนะครับแต่จะทําเสียงนี้ไม่โดดเดี่ยวถึงแม้จะนั่งคนเดียวในสภานั่งไกลๆคนอื่นเขาแต่ยังไงก็ไม่โดดเดียวและเราจะทาให้เสียงนี้เป็นเสียงที่ดังและดังกล้องจริงๆไงก็ขอบคุณนินินเ,ดเ,ดเด๊กะกะมะมะแบแบคุณพ่อ,ค,พอคุณแม่ทุกท่านนะครับที่ขอขอบคุณในการที่เข้ามาวันนี้แล้วก็ยังไงก็ตามครับ ขอให้อินชาลอเราจะเป็นพักที่ยิ่งใหญ่จริงๆขอบคุณครับดสกแรกหมีาถามไหมครับดวสกแรกแรกอันน่้เยะยปลอไรยางเียวม่ะกะกะจะถามถามอะไรอยากให้เยาวชนที่มีงานทำครับครับ

อันนี้แหละครับที่เป็นสิ่งเดียวผมเนี่ยเวลากลับไปกรุงเทพเนี่ยเจอเนาะพี่พี่น้องน้องพวกเราเนี่ยแบแบ๊เนี่ยทำงานแล้วก็เจอเจอหน้ามาหลายจะวิ่งเข้ามาทุกทีกอดกันทุกทีแล้วบอกดีใจบอกเรียกผมแบแบ๊ะนนมาอยู่ที่นี่แล้วอะไรเงี้ยครับก็แน่นอนครับเป็นเรื่องนโยบายนโยบายหนึ่ง พี่ทางพักเป็นธรรมเราเนี่ยอยากเห็นการสร้างอาชีพการสร้างโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยอยู่ในพื้นที่จริงๆการเรื่องเกี่ยวกับการทํางานที่บ้านเกิด Work f r ฟอร์ม Home t o w n เราก็จะพยายามผลักดันตรงนี้เหมือนเดิมนะครับว่าเราจะสร้างงานให้ได้จะเป็นการพัฒนาที่เราจะทาเรื่องเกี่ยวกับเมืองคู่แฝดเมืองคู่แฝดคือที่เรามีอยู่นี้เป็นเมืองที่ติดก,กับชายแดนก็อยากจะมีการพัฒนาที่เท่าเทียมกันตรงนี้เราก็จะทำกับการครับยังไงก็ทําต่อไปนโยบายนี้ก็ต้องฝากทางทีมงานที่นี่ทีมงานของสาขาของเรานะครับ,รบมีคําถามอะไรไหมครับ เชิญเลยครับสนายูกยูก็ได้สนาอยู่ก็ได้นะครับสนาากไปเงยเงยกากหญเลยอ่า ada g a p o พ่ออาจารย์พ่อเนาะซับฟังกันยอบ้าชักอะไรก็แพงการเข้าไม่ได้บัตรประชาชนแบบพุทธมบัตรประชาชนอ้ยบัตรประชารัฐจริงๆเนี่ยถ้าเราสร้างงานได้อ่ะบัตรประชารัฐจริงๆคือเอาเงินไปให้คนอื่นเขาอ่ะมันไม่ยั่งยืนครับกะการเอาเงินไปใส่มือคนใส่มือคนไปเรื่อยๆเนี่ยศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มันก็ต่ำลง คือทำให้เรารู้สึกว่าทาไมเราต้องรอภาครัฐอย่างเดียวทําไมเราไม่สร้างงานในพื้นที่การสร้างงานในพื้นที่ที่เหมาะสมกับวิถีชีวิตของพวกเราอยู่ในที่นี่อันนี้จะเป็นสิ่งที่เหมาะจริงๆคือเราพยายามจะสร้างตรงนี้นะครับการให้เงินเยียวยาการให้เงินสวัสดิการต่างๆเนี่ยมันควรจะเป็นสวัสดิการที่ไม่ใช่การให้อย่างเดียวมันควรจะเป็นสวัสดิการที่ให้แล้วเนี่ยสามารถสร้างความยั่งยืนให้เกิดขึ้นในพื้นที่โดยเฉพาะโดยการพัฒนาต่างๆแต่เราจะทําอยู่แล้วครับยังไงก็ทำผมว่ารัฐบาลชุดใหม่แหมหวังว่าจะเป็นรัฐบาลของประชาชน ไม่ใช่รัฐบาลที่มีคนเดิมๆกลับเข้ามานะครับแต่แต่ไงก็ตามเราจะผลักดันตรงนี้ครับกล้าต่อเลยอยากจะตั้งพวกที่ว่าแม่ไมมไม่ไหม่อนเลยอ๋อุ่มรวมกลุ่มรวมกลุ่มมุ่แม่บ้านฮะอันนี้แหละเป็นแนวคิดเดียวกันเลยครการรวมกลุ่มไม่ใช่แม่ไมมนะพ่อไหมก็เหมือนกันพ่อพ่ไมมทั้งหลายเดี๋ยวพ่อไมมจะรู้สึกว่าทําไมทําแต่แม่ไม้ทําไมไม่สนใจ อ่อม่ายอย่างเดียวไม่ใช่สนใจแม่ไม่อย่างเดียวคือเราสนใจทุกกลุ่มที่เป็นกลุ่มเประาะบางจริงๆเราอยากจะสร้างความเสริมเขาเรียกว่าเสริม empower เ,เ,เ,เสริมอำนาจให้กับคนมีพลังเกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแม่ไม้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเยาวชนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มน้องๆต่างๆนานาที่สมมุติว่าต้องการอาชีพต้องการอนา,าคตเนี่ยมันจําเป็นต้องมีการรวมกลุ่มกันต้องมีการจัดทําคือนโยบายของเราเรื่องวิสาหกิจชุมชนนี้ครับคือในพื้นที่เนี่ยจะมีจัดตั้งกองทุนขึ้นมา ถ้าเราสามารถสร้างวิสาหกิจชุมชนได้ในแต่ละชุมชนไปเนี่ยมันจะมีเงินกําไรขึ้นมาเงินกําไรจะเป็นการจัดตั้งกองทุนที่เป็นธรรมอันนี้เราจะเอาเงินกองทุนเนี่ยมาใช้กับกลุ่มแม่ไม้กลุ่มของเด็กเยาวชนที่ต้องการอาชีพอนาคตต่างๆน,นี้เราก็ทําอยู่ครับอยากให้อยากให้ <laughs> นาอยู่ได้เลยครับหน้าเมื่อกี้ อยาให้ทำงานจริงๆกรรมการ๋อกรรมการอยาให้ทำงานจริงๆพอดีคนจนเขาจนจริงๆเขาไม่เคยมีบานมีบ้าก็เองเสารก็เต็มครับครัเพราะฉะนั้นนะครับถ้าถ้าฝ่ายก็คงต้องไปผลักดันในฝ่ายนิติบัญญัติแต่เรื่องเกี่ยวกับในพื้นที่ในพื้นที่เนี่ยยังไงผมว่ากรรมการของของชุดสาขาเราคงจะต้องเข้าไปหาคนในพื้นที่ให้ได้และเข้าไปดูครับว่าตอนนี้มีปัญหาอะไรบ้าง เราก็จะเริ่มท e ํางานในพื้นที่เริ่มทำการเบิกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับฝั่งนี้น้อยใจครับฝั่งนี้น้อยใจรัยเงินแล้วรายเงินรายเงินเปงอยู่แล้วฝั่งขวาผมสู้ๆหน่อยสู้ได้เลยใครมีใครคำถามอะไรไหมครับอย่าอย่าอย่าจะจะอะไรครับนบวกบวกโอ้อฮารีเย่เกศเล่คนนั่งเงยเป๋อ เอาเลยค่ะหมายก็ว่าค่าแรงหมายก็ค่าแรงในการจ้างงานเพราะว่าสมัยเนี้ยคนจบปริญญาตรีก็เยอะแล้วก็มีงานขั้นต่ำอ่ะน้อยเหมือนว่าอยากให้มีแรงค่าแรงให้เท่ากับการมุกพันสิบเงินจบมาค่ะ

ับเ,ชเใช่ไหมครับครับเนาะเพราะหลายทีเนาะม,มันมันมันไม่เท่าเทียมใช่ไหมครับราคาแรงขั้นต่ำก็ต่ำเหลือเกินต่ำเหลือเกิน<ม>จริงๆจริงๆ ยีสี่พันห้าครับครับครับงานเดือนนี้สี่พันห้านี่มันก็ค่าจ่ายในบ้านค่ารถค่าน้ํามันอะไรมันก็ไม่พอใช่ใช่ครับครับตรงนี้ก็กัรผมนั่งคุยกับอย่างอย่างพรรคเก้าไกลเนี่ยผมก็นั่งคุยนะฮะอย่างเป็นธรรมเราได้นั่งคุยกับพรรคอื่นที่เป็นเพื่อนร่วมอุดมการเนี่ยก็บอกต้องพัฒนาตรงนี้ให้ได้เรื่องเกี่ยวกับสวัสดิการการเข้าถึงสวัสดิการต่างๆเรื่องเกี่ยวกับอาชีพการประกอบอาชีพต่างๆเรื่องยกระดับเงินเดือนคือเด็กจบใหม่หมื่นห้าไม่พอแล้วสมัยนี้อาหารจานหนึ่าไหรร่่แล้วใมัคบ เราก็จะพยายามผลักดันตรงนี้เข้าไปในเรื่องเกี่ยวกับการจัดทำก็เป็นรายงานสมมาเหมือนว่าสมมาสิบกว่าปีเรื่องนี้ตอนนี้ก็บแปพันเรื่องไงใช่ไม่พอไม่พอห้าห้ครับครับครับแล้วมัน่าสอบเขาก็เปิดสอบอยู่แต่สอบมีบางครการใช้สื่อสายนิดนึงมาใช้เขได้ใช่โดยเฉพาะสอบก็แค่นั้นไปสอบก็เท่ากันแค่ห้าใช่เนาะไม่โปร่งใสด้วยงานก็น้อยเข้าไปแล้วเงินเดือนก็ต่ำ ข้าราชการจริงเงินเดือนน้อยจริงถ้าเป็นข้าราชการนะครับถ้าเอกชนมันต้องยกระดับเท่าเท่ากันทั้งราชการและเอกชนราชการอาจจะต่ำกว่าน่อยหนึ่งเอกชนสูงแต่มันต้องยกขึ้นเพราะทุกอย่างมันแพงอย่างที่ก้าวหน้าบอกนะทุอย่างแพงน้ํามันก็แพงอาหารก็แพงค่าไฟโอ้โหผมโดนไปทีเดือนหนึ่งเยอะเหมือนกันเนาะใช่ใช่บ้านใหญ่บ้านผมบ้านใหญ่โอ้โหโดนหลายพันนั่นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ต้องมีพันสมัยก่อนมีเป็นร้อยพอไหวสองสามร้อยเนี่ย เป็นพันครับติดภาษีาร์ตทีบางก็ต้นจ่ายหน้าพักไปแกแพงเใช่มันต้องไปลดไอ้ตัวตัวหลักค่าเอฟทีมันต้องลดลงมาอันนี้มันขึ้นสูงจัง้นแล้วรวมภาษีอะไรครับครับครับแล้วตอนนี้ทุกอย่างเนาะมีทั้งแวตมีทั้งไอ้สิบเปอร์เซ็นต์เวลาเราไปกินอาหารทีหนึ่งโหเป็นถ้าเข้าไปในร้านอาหารนีแพงอยู่ใช่ทุกอย่างแพงจริงๆครับใช่นะฮะอืมภาษีก็ขึ้นเอาขึ้นเอาค่าแรงก็ตกเอาตกเอา ครับครับรับไปครับรับไปก็เลยก็คงต้องเข้าไปทําในคณะทํางานตอนนี้จริงๆเรามีคณะทํางานที่ทําเรื่องเกี่ยวกับค่าแรงค่าไฟต่างๆนานาแต่ว่าพอพอเขาเปลี่ยนขั้วอย่างเงี้ยมันก็เลยหยุดตรงคณะทํางานไปเสียดายจริงๆเสียดายเออรือวเป็นกระยบ้อนนี่าหย้าหอันน้วาตเนี้ยก็ให้เน ได้การัดครับครับได้ครับได้ครับครับคือยานี่คนบางคนก็มีคุณ่าในตัวที่ทำงานมาได้นะว่าข้ายางมันนุ่มครับครับสิบาทนะฮะสมัยก่อนใครๆอยากเป็นในหัวในหัวถ้ายางเนาะเดี๋ยวนี้ไม่มีเดี๋ย้าราอยเป็นวงธรรมชาติได้ได้ได้เลยได้เลยถ้าจะกินได้เลยเอาเลยเอาเลยดีดีดีเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอ้าเบบไอ้ตัว มามาย่อนะ learning กิโตไปไปไปโอ้ย กินเ่อ๋ยวข้างหลังกินก่อนให้กินเนกินก่อนพวกเก็กินด้วยกินกินพร้อมๆกันแหละครับกินไปคุยไปยังได้เลยกินไปคุยคุยไปอาจจะได้ไม่ต้องเป็นทางการใช่ไหมคราบพอตอนนี้เราเสร็จพิธีทางการแล้วใช่ไหมครัเสร็จพิธีทางการแล้วก็ตามธรรมชาติแล้วตอนนี้ถ้าเราไปตัวนะตัวที่มากจะเสก การการนี sudah ็สบายกันสบายวกเ่น่าก็เป็นการเสร็จพิธีแบบทางการในการเปิดสาขาของพรรคเป็นธรรมเราในจังหวัดรธิวารนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราคงทำกระบวนการไปนี่คือวิธีการการยกมือโดยโดยโดยสมาชิก ที่เป็นตัวตาชิกรองรับตัวกรรมการของสาขานะครับ <g don ald> ตอน <ster> <g don ald> นี้ก็จบไปเรียบร้อยแล้วที่นาชิวาสเดี๋ยวเราคงส่งหนังสือไปที่กรกตตอนนี้ก็จะเป็นพิธีแบบไม่เป็นทางการนั่งทานอาหารกันนั่งคุยกันกับทางพี่น้องนี่คือคุณพ่อคุณพ่อของฮาฟฟิกยาโก้นะครับนี่คือคุณพ่อนี่คือน้องฮาฟฟิกเห็นไหมฮาฟฟิกก็อยู่นี่นะครับยังอยู่ครับยังไม่ไปไหนยังอยู่กับพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นขอบคุณฮัฟิสขอบคุณพ่อขอบคุณคุณตาด้วยนะครับมีทั้งคุณตาของฮ <g don ald> ัฟ <g don ald> ิสด่ยวยนะครับเอามาท เพราะฉะนั้นครับขอบคุณครับไงก็เดี๋ยวไงเพื่อนๆเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะมีอะไรกิจกรรมอะไรต่อๆไปแต่วันนี้คงไม่มีกิจกรรมอะไรในช่วงกลางวันกิจกรรมตอนนี้แล้วแต่ตอนกลางคืนจะมีอยู่2กิจกรรมเป็นการสัมภาษณ์ของมติชนอันนึงและของสัมภาษณ์ของคุณสุริชัยหยุน่น อตอนมติชนเนคือทุ่ม15นะครับของคุณสุดทิชัยยุนตอน3ทุ่มนะครับยังไงเดี๋ยวจะบอกเพื่อนๆอีกทีหนึงถ้าใครสนใจก็ไปฟังกัครับว่าการเมืองระดับชาติเป็นอย่างไรบ้างมีความคิดเห็นอย่างไรในช่วงคุณสุดทิชัยยุนก็จะมีทั้งที่พี่พ๊อปนาวาอากาศเอกอนุดิษนาครทัพแล้วก็จะมีคุณแหมเดี๋ยวก่อนนะคุณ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 จะเดี๋ยวจะผมจําได้จะมีคุณช่อ,อพันนิกา จะมีคุณชอบพันนิกาแล้วก็มีพี่ป๊อปแล้วก็มีผม3คนนะครับดำเนินรายการโดยคุณสุทธิชัยยุน3ามทุ่มครับวันนี้แล้วก็ทุ่มสิก็เป็นมติชนยังไงเจอกันครับเจอกันเจอกันตอนหนึ่งนสวัสดีครับ